สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ มันมาจังไดอีกข่าวก็ว่าจะให้โอกาส3 ปีมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ข่าวปลดกุนซือมาอีกแล้วสะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับมันชินี่อดีตกุนซือแมนซิตี้เปรยพร้อมเสียบเก้าอี้อมริมหากแมนยูต้องการ ว้ายมันก็คืออยู่นั่นแหละครับมันชินี่ สื่ออังกฤษจุดประเด็นร้อนนะครับเมื่อโรเบโตมันชินี่อดีตนายใหญ่ผู้พาแมนเชสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยประวัติศาสตร์ได้บอกกับเพื่อนสนิทว่าเขาพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูหากสโมสรตัดสินใจปลดรูเบน อมริมออกจากตำแหน่ง เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวด่วนที่สร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลว่า โรเบโต มานชินีกุนซือมากประสบการณ์ชาวอิตาลีกำลังจับตาสถานการณ์ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างใกล้ชิด และได้เปรยกับคนใกล้ชิดว่าเขามองเห็นโอกาสในการกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับสโมสรคู่อริของทีมเก่า ข่าวนี้สร้างความประหลาดใจกับแฟนบอลเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากมานชินีเคยอดีตผู้จัดการทีมของอริร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์และเป็นคนที่พาทีมเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยประวัติศาสตร์ในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 มาครอบครองได้สำเร็จนะครับ การที่ชื่อของเขาเข้ามาพัวพันกับตำแหน่งกุนซือไปแสดงจึงถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ สถานการณ์ของรูเบน อมริมในตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูกำลังอยู่ในภาวะกดดันอย่างหนักหลังจากพาทีมทำผลงานไม่ได้สม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ ทำให้ข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ มาเป็นเศร้าคนแล้วบ่ได้จักคนอยู่ ปัจจุบันมานชินี่นะครับในวัย 60 ปีเพิ่งว่างงานหลังแยกทางกับทีมจากซาอุดิอาระเบียเมื่อปีที่แล้วและด้วยดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงแชมป์ยูโร 2020 กับทีมชาติอิตาลีทำให้เขายังคงเป็นหนึ่งในกุนซือชั้นนำที่มีโปรไฟล์น่าสนใจ ประเด็นดังกล่าวได้กลายเป็นที่ถกเถียงในหมู่แฟนบอลไปแสดงในทันทีโดยเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งมองว่าประสบการณ์และความสำเร็จของมานชินี่อาจเป็นสิ่งที่ทีมต้องการเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งแต่อีกฝ่ายก็ยังคงต้องการให้โอกาสกับรูเบน อมริมพิสูจน์ตัวเองต่อไปและมองว่าการดึงอดีตกุนซือของทีมคู่แข่งมาคุมทัพนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากนะฮะ มึงสิไปเอาเห็นหยังบ่สนับสนุนดอกพี่น้องเอ้ยพูนไปเอาชาบีเฮนันเดชพูนสิมาเอาหยังมันสินี่มันอันนั้นเลยจุดพีกไปแล้วพี่น้องเอ้ยอีกอย่างคือเคยคุ้มแมนซิตี้อีกว่าเอาดอกหรือว่าจังไดพี่น้องมักกับอันพี่มาโบดครับว่าอยากได้หรือบ่อยากได้ แมนยูติดคนเดียวเชลเลอร์จัดทีมแดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูชุดปัจจุบัน รวมทีมแดงเดือดอลันเชลเลอร์นะครับจัดทีมยอดเยี่ยมรวมแข่งลิเวอร์พูลกับแมนยูโดยมีเพียงลุค ชอจากปีศาจแดงที่ติดเทียมส่วนฟลอเรนเวียตกองกลางค่าตัวแพงของหงแดงหลุดโผนะฮะ อาลันเชเลอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ เลือกลุค ชอเป็นนักเตะเพียงคนเดียวจากแมนยูในการจัดทีมยอดเยี่ยมที่สุดหากเอาแข้งของปีศาจแดงและลิเวอร์พูล ในตอนนี้มารวมกัน เชเลอร์จัดทีมแบบดังกล่าวเพื่อรับกระแสเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูซึ่งเขาเลือกใช้แผน 4-3-3 และเขาก็มองว่าลุค ชอเหมาะกับแบ็กซ้ายมากกว่ามิลอส เคอร์เกสและอันโดโรเบสัน2นักเตะในตำแหน่งเดียวกันจากหงส์แดง เชเลอร์ยังไม่เลือกเวียตติดทีมด้วยโดยเขาให้แผงกองกลางของเขามีโดมินิก โซบัสไลยืนร่วมกับอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์และไลอัน กาเฟนแบกส่วนแนวรุกเป็นฮูโก เอเกติเก้ที่ยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า พร้อมกับมีโมซาลายืนทางด้านขวาโคดิกโปประจำการทางเบื้องซ้าย ทีมยอดเยี่ยมที่สุดจากการเอานักเตะของลิเวอร์พูลกับแมนยูมารวมกันในตอนนี้ตามการจัดการของอลันเชเลอร์มีหนึ่งนี้ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์กองหลังคอนเนอร์บัลลี่เวอร์จิล ฟานไดค์ อิบรามา โกนาเต้ลุค ชอ กองกลางโดมินิก โซบอสไลอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไลอัน กาเฟนแบกกองหน้าโมเมดซาลาฮุโก เอเกติเก้และโคดี้กาโป โอ้ยมึงจัดทีมอีหยังลิเวอร์พูลบัตจุโตโอ้ยบักเสียเลย สนั่นมึงอย่าที่จัดถ้ามึงเอาลิเวอร์พูลเลยพี่น้องเอ้ยมีแมนยูคนเดียว เฮ็ดไปหาที่แตกอย่างโอ้ยแนวนี่ก็ว่าจัดทีม กูละเมือดมึงซัมพ่อดอกมึงบ่ได้เป็นกุนซือกับเขาบักอลันเชียเลยเอ้ยบักหัวลาน ได้ใจเด็กผีเชโก้ส่งเสื้อแข่งพร้อมลายเซ็นหลังแฟนแมนยูได้ของสะกดชื่อผิด ได้ใจแฟนผีเต็มๆนะฮะ ได้ใจแฟนผีเต็มๆเมื่อเบนจามินเชสโก้หัวหอกของแมนยูนะครับได้ส่งเสื้อใหม่พร้อมลายเซ็นให้กับแฟนบอลชาวสโลวีเนียหลังร้านค้าทางการพิมพ์ชื่อของเขาผิดบนเสื้อหมายเลข 30 นะครับ เบนจามินเชสโก้กองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของแมนยูนะครับโชว์น้ำใจสุดประทับใจหลังส่งเสื้อแข่งตัวใหม่พร้อมลายเซ็นของเขาให้แฟนบอลในบ้านเกิดหลังพบชื่อของเขาบนเสื้อถูกสะกดผิดจากร้านค้าอย่างเป็นทางการของสโมสร เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อแฟนบอล ชื่อยากาโพสต์ลงบนแพลตฟอร์ม X Twitter ว่ารู้สึกผิดหวังได้รับเสื้อหมายเลข 30 ของเชสโก้จากร้านค้าออนไลน์เนื่องจากชื่อของเชสโก้ถูกพิมพ์ผิดโดยเครื่องหมายกำกับตัวอักษรถูกกลับด้านซึ่งทำให้ชื่ออ่านเพี้ยนจากต้นฉบับ ซึ่งเชสโก้เองเมื่อทราบเรื่องเขาก็รีบแก้ไขด้วยตนเองโดยส่งเสื้อใหม่ให้กับแฟนบอลรายนี้ถึงบ้านพร้อมลงลายเซ็นเป็นของที่ระลึก ต่อมายากาได้โพสต์ขอบคุณว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้วต้องขอขอบคุณเชสโก้และทีมงานเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากร้านค้าแต่เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่จากเขา ตอนนี้เชสโก้นะครับซึ่งยิงไปแล้ว2ลูกในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และกำลังได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั้งในสนามและนอกสนามโดยตัวอักษร S ในชื่อสกุลของเชสโก้เป็นอักษรพิเศษซึ่งอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ไม่ใช่สอเสือ ยกตัวอย่างเช่นชื่อเขาเบนจามินเชสโก้นั่นเองนะฮะ โอ้ยคือโชคดีนะครับได้2ตัวเลยบัดนี้บักหลาเอ้ยอ้ายดีใจน้ำตัวเด้อเก็บไว้ดีๆอย่าไปใส่หั่นมันขาดเอ้ย มันมีลายเส้นของเซตโกอยู่บักหลาเอ้ย อันเจ้าใหญ่ขึ้นมาเจ้าบ่มีเงินใส่เจ้าบ่มูลขายได้เด้บักหลาเอ้ย โอ้ยจะแม่นมึงขี่แขวคักเนาะการอาโชมั่นใจเชลซีพร้อมล่าแชมป์ใหญ่หลังทีมฟอร์มแรงต่อเนื่อง มุ่งล่าแชมป์โอ้ยเว้าคือจังบ่แปงแขวมา10 มืออเลโนการาโชนะครับเปียดดาวรุ่งเชลซีเชื่อขุมกำลังของสิงห์บลูแข็งแกร่งพอที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆ หลังทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างเด็ดขาดและต่อเนื่องตั้งเป้าพาสโมสรประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับอเลโนการาโชปีกจอมพริ้วของเชลซีมั่นอกมั่นใจขุมกำลังทัพสิงโตน้ำครามเชลซี มีศักยภาพที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้หลังเตรียมดวลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามซิตี้กราวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคมนี้ ทีมของกุนซือเอนโซ มาเรสกาเพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ดเฉือนชนะลิเวอร์พูล 2-1 ในเกมลีกก่อนพักเบรกทีมชาติล่าสุดโดยการ์นาโชเชื่อว่าตอนนี้ต้นสกัดของตนสามารถสร้างประสบความสำเร็จได้หลังทุกคนในทีมเล่นกันได้อย่างลงตัว บิดารุ่งชาวอาร์เจนตินาในวัย 21 ปีกล่าวว่าผมคิดว่ามันสำคัญมากในการสร้างทีมจากชัยชนะในแมตช์ล่าสุดที่สู้กับลิเวอร์พูลและพยายามที่จะคว้าชัยชนะต่อไปเพื่อจะก้าวไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ เชลซี กำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจหลังชนะเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและหงแดงโดยกานาโชซึ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากล่าวต่อว่าผมคิดว่าเรามีทีมที่สามารถสู้ได้ทั้งในลีกและในการลุ้นแชมป์รายการอื่นๆเราต้องการพยายามคว้าแชมป์ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งรายการเพราะด้วยสถานการณ์ของทีมและสโมสรตอนนี้ผมคิดว่าเราสามารถต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้นั่นคือความฝันที่พวกเรามีอยู่กานาโชระบุนะครับ เฮ้ยกูก็ยินดีนะมึงแหละว่ากานาโช ได้แชมป์ก็ดีใจนะมึงเด้อ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบแรงนะฮะของวันที่ 18 กันยายนนะครับจวดคือเก่า